สวัสดีครับ วันนี้ซื้อของมา เป็นหูฟังครับ ราคา 193 บาทจาก รัสออนไลน์ครับ เป็นไง เดี๋ยวรีวิวให้ดูเพื่อน เป็นไง เดี๋ยวรีวิวแป๊บนึง ลบ นี่นะจ๊ะ เปิดก่อนเลย
ข้างในมีนะคะ ข้างใน
เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอดูครับ
ข้างในมีนี่นะ
นี่ใบอะไร ใบประกันหรืออะไรไม่รู้ครับ
ใบประกันเลือดเลยนี่
มีอันนี้อันหนึ่ง
มีอันหนึ่ง
อยู่เฉย ก็หูฟังเขาห่อมาดีครับ นี่ ราคา 193 บาท แกะเลย
แกะเลย
แกะเลยจ้า
แกะเลยจ้า
เป็นไง
ข้างในมีอะไรนะ
นี่
ว้าว เชเจน่า
นี่
เชเจน่าใส่เลย
ASAki
เชเจน่าลองดู
เป็นสีดำ ใส่สีดำไป
สีดำไปนี่
ได้ไหมครับเพื่อน เดี๋ยวแกะให้ดู เป็นไงมั่ง นะจ๊ะ แกะเลย
แกะเลย
แกะเลยครับผม แกะไม่ออก ไม่แกะเลย ลบแชมป์ ลบ นี่ครับ นี่ไง ไม่ใช้ได้เลย
ว้าว
เป็นไงมาไม่รู้นะ
เป็นไงไม่รู้อะ เป็นไงเนี่ย
นี่มีสายชาร์จเส้นหนึ่ง
มีสายชาร์จที่มี
เส้นสั้น ไม่ยาว สั้นแค่นี้ ก็หูฟัง มันเป็นสี
อ๋อ ไม่มี
สีอะไรอ่ะ
มอง
กล่องสีดำด้านครับ กล่องสีดำด้านสวยเลย กล่องสวยเลย แน่นเสียน สีดำด้านครับ หูฟังนี่ นี่ หูฟังก็ดำเงา ดำด้านเหมือนกันนะครับ ดำด้าน ไม่มีจุดเหรอ มีจุดแค่อันเดียวเหรอ นี่ จุดไม่มีเหรอครับ มีจุดแค่อันเดียว มีจุกแค่อันเดียว
จุดแค่นี้ทำไมเนี่ย
จุกไม่มีแล้ว นี่ข้างในเป็นแบบประมาณนี้ ไม่รู้มีแบตหรือเปล่าไม่รู้ นี่ตูบเป็นแบบนี้
ไม่มีแม่
นี่ครับ นี่มาเลย โอเคเนี่ยจ้ะจะลองใส่ดู ใส่ได้ไหม ไม่ได้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ติดโทรศัพท์
นี่ได้แล้วจ้า
ติดโทรศัพท์ของฉัน
โอเคตอนนี้โอเคเสียงไม่รู้เป็นไงเดี๋ยว เสียงก็ เสียงการเสียงเบสเยอะเสียงเจ็ตเคยไม่มีน้อยมาก ก็เหมาะสมกับราคาครับ สั่งได้เลยครับ ขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ